เอาแล้วนะครับผมวันนี้ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับผม SENSEI GAMING อาจารย์เซนเซคนเดิมกันอีกแล้วนะครับ และวันนี้เราก็อยู่ในเกมที่สุดยอดอย่าง Dragon Ball Xenoverse นะครับผมและนี่ก็จะเป็นภาค 2 ของ Xenoverse นะครับก็จะมีการเริ่มเกมตรงนี้เลยนะครับผมวันนี้ก็คือเราจะมาเริ่ม EP ซีรีส์ใหม่ของเราในการเล่นเกมนี้ยาวๆเลยนะครับผม ตอนนี้ก็คือจะมีการอธิบายเกี่ยวกับเนื้อหานะครับ ว่าตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นประมาณไหนนะครับ ก็จะมีทรังส์เนี่ยเป็นตัวหลักของเรื่องนี้นะครับ เขาจะมาคอยอธิบายว่าจะมีการสร้างโรงเรียนนะครับ เพื่อเป็นการสอนผู้ที่เป็นชาว Time Patroller ทั้งหลายนะครับ ก็คือผู้ที่จะคอยช่วยแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในอดีตนะครับ ก็จะเป็นผู้ที่คอยแก้ไขปัญหาที่คนร้ายๆเนี่ยมาสร้างไว้ในอดีตนะครับ และเราก็คือมีหน้าที่ในการแก้ไขนะครับ และตอนนี้ก็คือ Supreme Kai of Time เนี่ยก็คือจะเป็นผู้หญิงคนนี้นะครับ เขาก็จะมาบอกนะว่าจะมีการทำอะไรบ้างในเนื้อหานะครับ ก็คือเนื้อเรื่องของ Dragonball เนี่ยมันจะโดนปรับเปลี่ยนไปในอดีตนะครับ ก็คือมีคนร้ายเนี่ยมาเปลี่ยนนะทุกคนและเราเนี่ยก็คือมีหน้าที่ในการช่วยเหลือและแก้ไขนะครับ และนี่ก็คือเมืองหลักของโทกิโทกิซิตี้นะครับ ก็คือตัวเมืองของเกม Xenoverse นะครับ เขาจะมีการอธิบายกฎเกณฑ์ว่าเราห้ามบินกันมั่วซั่วเราต้องมีใบอนุญาตในการบินกันก่อนอะไรประมาณนี้ก็คือมันจะเป็นตัวเมืองเลยนะครับ บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยหลังจากที่จบภาคหนึ่งไปเนี่ยตัวเกมก็คือมีอะไรเข้ามาใหม่เยอะมากเลยนะครับ และตัวเกม Xenoverse 2 ตัวนี้เนี่ยก็คือมีมาแล้วเกือบจะ 6 กว่าปีแล้วนะครับ แต่ว่าผมเพิ่งจะมาทำคลิปตอนนี้นะครับ เพราะผมเห็นว่าไม่ค่อยจะมีคลิปพากย์ไทยของเกมนี้และในเมื่อผมได้เกมนี้มาเนี่ยผมก็คือต้องจัดเต็มนะครับ และตอนนี้ก็คืออาจารย์ SENSEI GAMING อยู่กับเกม Xenoverse ภาค 2 ของ Dragonball นะครับผมโอเคเลยตอนนี้ก็คือเราขออนุญาตเปิดคลิปและเริ่มเล่นกันเลยก็แล้วกันเนาะทุกคนและบอกเลยว่าเราจะไปกันยาวเลยนะครับผมตอนนี้ก็คือมีการรับรางวัลแพ็คของ DLC ทั้งหลายที่ผมจัดมานะครับ เราก็คือมากันเต็มเซตเลยนะครับผมจังหวะนี้ก็คือรอมันโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ และหลังจากนี้ก็คือตัวเกมของเราจะได้เริ่มกันแล้วนะครับ โอเคเลยทุกคนทีนี้ก็คือให้เรากดปุ่ม start เกมกันได้เลย และตอนนี้ก็จะมีการโหลดนิดหน่อยนะครับ ทุกคนและหลังจากนี้ก็จะมีอะไรเอ่ยทุกคนจอขาวๆแล้วบอกว่าเราต้องการคนสักคนหนึ่งเพื่อทำการเริ่มภารกิจของเราในการช่วยเหลืออดีต ฉันควรจะเลือกใครดีนะ แล้วก็แน่นอนว่าจังหวะนี้ต้องมีการสร้างตัวละครของเรากันแล้วนะครับผมตามสไตล์ของเกม Xenoverse เลยเราก็เลือกตัวใหม่กันเลย แล้วก็จะมีชาวให้เลือกชาวโลก ชาวไซย่า ชาวจอมมารด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีชาวอะไรเอ่ยชาวนาเมกแล้วก็ชาวฟลอสก็คือชาวของฟรีเซอร์นะครับและแน่นอนว่าผมจะเลือกเป็นชาวไซย่านะครับตัวละครก็จะเป็นตัวผู้ชายนะทุกคนแล้วก็ก่อนอื่นเนี่ยก็ขอเลือกลักษณะหน้าตากันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะทุกคนจะมีส่วนสูงนะครับก็จะมีอันนั้นสูงไปแล้วก็มีอันนี้เตี้ยไปนิดนึงแล้วก็อีกอันนึงก็คือประมาณกลางๆจะดีสุดนะครับผมขอเลือกอันนี้เลยก็แล้วกันเนาะส่วนรูปร่างร่างกายเนี่ยก็ขอกลางๆประมาณนี้สไตล์ผมเลยนะครับผมโอเคเลยทุกคนและต่อจากนี้ก็จะเป็นอะไรเอ่ยทุกคนข้างล่างจะมีทรงผมนะครับแล้วก็ทรงผมเนี่ยเดี๋ยวผมขอดูกันก่อนแป๊บนึงนะรู้สึกว่า choice ในการเลือกทรงผมเนี่ยแต่ละทรงก็อย่างที่เห็นเลยนะครับมันค่อนข้างจะแปลกหน่อยแล้วผมคิดว่าทรงที่มันโอเคสุดเนี่ยก็จะเป็นทรงผมเดี๋ยวขอดูกันก่อนแป๊บหนึ่งนะอันนี้ละกันทุกคนแป๊บหนึ่งนะมันยังมีอีกนะแต่ผมขอเลือกเป็นอันที่5จะดีสุดนะทุกคนเท่าที่ผมสแกนมาแวบๆเนี่ยมันค่อนข้างจะแฮมแป๊บหนึ่งนะนี่มันอะไรกันทุกคนนี่มันผมหรือหมวกวะอันเมื่อกี้แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะเลือกอันที่5เลยก็แล้วกันเนาะทุกคนรู้สึกว่าอันที่5คือโอเคสุดแล้วนะทุกคนและต่อไปก็จะเป็นดวงตานะครับผมบอกแล้วเวลาเราเลือกทีเนี่ยมันจะใช้เวลาเยอะมากเลยนะครับเพราะว่าเราจะเลือกทรงผมเลือกทุกอย่างเราจะต้องเลือก perfect และเลือกสไตล์ที่เราชอบมันก็จะใช้เวลานานผมก็เลยขออนุญาตข้ามให้เรียบร้อยเลยนะครับแล้วเราก็ตั้งชื่อเป็นเซนเซกันเรียบร้อยนะครับตัวละครของผมก็มีหน้าตารูปร่างประมาณนี้เลยนะครับและเลือกสไตล์การต่อสู้ผมจะขอเลือกเป็นอันที่3นะครับก็คือจะใกล้หรือจะห่างผมจะขอให้ทุกอย่างแบบผมจะเป็นคนคอยปรับสมดุลของทุกอย่างนะครับวันนี้ก็คือสไตล์การสู้ของผมเองนะครับทุกคนต่อไปก็จะมีการโหลดสักครู่หนึ่งและผมคือเริ่มจะตื่นเต้นแล้วนะครับว่าตัวเกมของเราจะเป็นยังไงนะครับเราก็คอยติดตามรับชมของคลิปเกม Xenoverse ได้ทุกๆ 2-3 วันหรือไม่ก็เป็นสัปดาห์มันอยู่ที่การกดไลค์และการติดตามของคนดูนะครับถ้าเกิดว่าอยากดูเนี่ยเราก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปกันด้วยนะครับตอนนี้ก็คือเนื้อเรื่องเราเริ่มกันแล้วนะครับทุกคนก็จะมีฟรีเซอร์อยู่แล้วก็ฉากดั้งเดิมของบาดักนะครับว่าฉันจะไม่ยอมปล่อยให้แกทำลายดาวของฉันและบาดักก็พุ่งเข้าไปด้วยความเร็วสูงและโดนแอปโพยิงใส่นะครับก็คือพลังทำลายพวกเล็กๆน้อยๆพวกนี้และพวกนี้ก็ยิงบาดักคือสู้ด้วยพลังสุดชีวิตนะครับจังหวะนี้เป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดที่สุดในชีวิตของบาดักกันเลยทีเดียวนะครับและบาดักก็คือผู้ชายคนนี้ซึ่งเป็นพ่อของซงโงกุลนั่นเองนะครับผมทุกคนจังหวะนี้บอกเลยว่าบาดักสู้สุดตัวเลยนะครับทั้งที่ร่างกายเนี่ยคือเริ่มจะไม่ไหวแล้วแต่ก็ยังสู้นะครับเพราะว่านึกถึงลูกชายตัวเองนั่นเองนะครับผมตอนนี้คือเขาข้ามมานะครับแล้วก็ย้อนไปเหมือนเดิมนะครับตอนนี้บาดักกำลังจะสู้อย่างดุเดือดแล้วก็ไม่นะนี่มันอะไรกันทำไมมันถึงได้เยอะขนาดนี้จำนวนของศัตรูฉันจะไม่ยอมแพ้ฉันจะไม่มีทางยอมแพ้แกฟรีเซอร์แกมันชั่วและฟรีเซอร์ก็บอกว่างั้นน่ะเหรอและตอนนี้ฟรีเซอร์ก็คือกำลังจะชิลมากเลยนะครับแล้วก็ อันนี้คือเขาข้ามมาเป็นอนาคตนะครับ และบาดักก็คือมาอยู่ในมิติของอนาคตที่โงกุลในอนาคตเนี่ยกำลังจะสู้อยู่นะครับ บาดักก็จะได้เห็นว่าลูกชายตัวเองกำลังจะสู้กับฟรีเซอร์ที่เป็นร่างทองที่มันแข็งแกร่งขนาดนี้ แล้วก็มีระเบิดกระจุยออกมาและบาดักก็ตกใจว่านี่มันอะไรกัน และตอนนี้ก็กลับมาที่โลกเดิมนะครับ และทุกคนจังหวะนี้บาดักก็เตรียมตัวใช้พลังสุดแข็งแกร่งและพลังเฮือกสุดท้ายของตัวเองในการโจมตีไป แต่ว่าพลังระเบิดทำลายล้างของฟรีเซอร์นั้นมันแข็งแกร่งเกินไป แล้วมันก็พลังของบาดักนั้นไม่สามารถทำอะไรมันได้เลย และหลังจากนั้นก็อย่างที่เห็นเลยครับทุกคนว่าบาดักเนี่ยโดนพลังของฟรีเซอร์ และหลังจากนั้นก็ไม่นะ ตัวฉันและบาดักก็ระเบิดและตายไปพร้อมกับดาวของโงกุลนะครับ ไม่สิทุกคนดาวของเบจิต้านะทุกคนอันนี้คือดาวของชาวไซย่านะครับผม ตอนนี้ก็คือจะเป็นการพ่ายแพ้ครั้งยิ่งใหญ่ของชาวไซย่าให้กับชาวฟรีเซอร์นะครับ ก็คือฟลอสนะครับ และตอนนี้ฟรีเซอร์ก็หัวเราะเยาะเย้ยนะครับ และบาดักก็คือกำลังจะค่อยๆเรียบร้อยนะครับ อย่างที่เราเห็นได้เลยว่านี่นะเหรอจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างนะและแล้วประวัติก็คือโดนลบออกไปนะครับผมอย่างที่เห็นได้เลยว่าตัวเกมนี้เนี่ยจะมีการดัดแปลงประวัติศาสตร์นะครับ และนี่ก็คือเจ้าทาเลสพี่ชายของโงกุลและนี่ก็คือสลักดาวนาเมกที่เป็นคนในดาวนาเมกคนชั่วร้าย และนี่ก็จะเป็นมิรานะครับ อันนี้คือคนร้ายแต่ละคนของภาคนี้นะครับ และนี่ก็คือผู้หญิงที่มีชื่อว่าโทว่านะครับ ซึ่งพวกนี้แหละจะเป็นตัวเปลี่ยนอดีตนั่นเองนะครับผมและเขาก็ดึงบาดักมาและใส่หน้ากากให้บาดักกลายเป็นคนร้ายนะครับ ก็คือในจังหวะที่บาดักกำลังจะสู้อย่างดุเดือดเมื่อกี้เนี่ย พวกนี้ไปดึงตัวบาดักมาจากมิตินั้นนั่นเองนะครับผมโอเคเลยทุกคนจังหวะนี้บอกเลยว่าตัวเกม Xenoverse 2 ของเราเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่อลังการกันสุดๆไปเลยนะครับ และเพื่อการนี้แล้วเนี่ยเราก็อย่าลืมติดตามรับชมกันใน EP ต่อไปหยอกเลยนะทุกคนเรามาดูต่อกันตอนนี้แหละทุกคนไปยาวๆเลยนะครับ โอเค ทุกคนจังหวะนี้ก็คืออยู่ในโลกของเรานะครับ แล้วก็จะมีเบจิต้าเหรอทุกคนแป๊บหนึ่งนะก่อนนั้นตัวของผมเนี่ยกำลังจะแอบฟังอยู่นะทุกคนโอ้โหเราแอบฟังอะไรเอ่ยทุกคนจังหวะนี้เรามาดูกันนะครับว่าเรากำลังจะแอบฟังอะไรอยู่ตอนนี้ก็มีการโหลดสักครู่หนึ่งนะครับผม แล้วก็นี่ไงทุกคนเบจิต้ากำลังจะเดินชิลอยู่เพราะเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆก็มีบุลมาเรียกว่าเบจิต้าแล้วก็บุลมาเดินมาหานะครับผมจังหวะนี้ก็จะมีการพูดคุยของเขานะทุกคนเบจิต้าบอกว่าอะไรเหรอนี่ฉันเพิ่งจะทำเกราะของนายสำเร็จแล้วนะเกราะที่นายต้องการนะเพื่อเป็นการป้องกันตัว ตอนนี้คือฉันเลือกวัสดุและวัตถุดิบที่มันเป็นตัวสุดยอดมากๆในการทำเลยนะเบจิต้าเป็นยังไงบ้างและเบจิต้าก็คือและบุลมาก็คือพูดแบบชมตัวเองว่าฉันนี่เป็นภรรยาที่ดีจริงๆเลยเนาะและเบจิต้าก็เดินแบบไม่สนไปแล้วนะครับและบุลมาก็กำลังจะโกรธว่าวันๆเอาแต่ฝึกฝึกฝึกอยู่ได้ทำไมไม่สนใจฉันคนนี้บ้างเนาะเจ้าเบจิต้านี่นะเป็นคนแบบนี้ตลอดเลยและส่วนตัวของผมเนี่ยก็คือคุณเซนเซกำลังจะแอบฟังอยู่นะครับว่าเขาพูดคุยอะไรกันนะและผมก็คือได้รับรายงานมาว่า เราน่ะอะไรกัน ได้ภารกิจใหม่เหรอ นี่มันอะไรกัน เราโดนบ่นเหรอ แป๊บหนึ่งนะ โอเค โอเค แป๊บหนึ่ง ทีนี้ขอฟังกันก่อนแป๊บหนึ่งนะ คำสั่งก็คือ เราน่ะ ได้รับภารกิจใหม่ นี่ไงทุกคน และเราก็ดีใจ ดีใจใช้โยเลยนะครับผมเรามีภารกิจของเราแล้ว ผมนี่คือตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ แล้วเราก็บินไปเลยทุกคน ผมดีใจมากที่ผมจะได้ทำภารกิจของเรา โอเคครับผมจังหวะนี้ก็คือมีความสุขกันเลยทีเดียวนะครับ ว่าภารกิจของเราเราใกล้จะได้ทำกันแล้วนะครับผมตอนนี้ก็มีการโหลดนิดหน่อยนะครับผมและทีนี้ก็จะเป็นอะไรเอ่ยทุกคนผมตื่นเต้นกับเกมนี้มากเลยนะทุกคนเพราะว่าเคยเล่นภาค 1 จนจบใน PlayStation 3 ไปแล้วนะครับแล้วก็นั้นคือนานมากเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้เล่นต่อภาค 2 เลยนะทุกคนอันนี้ก็คือเพิ่งมาเล่นตอนนี้นะครับแล้วอันนี้คืออะไรเอ่ยทุกคนอันนี้น่าจะเป็นเมืองไหมทุกคนเดี๋ยวผมขอดูก่อนแป๊บหนึ่งนะน่าจะเป็นเมือง city ใหม่นะครับนี่ก็คือน่าจะเป็นตัวต่อจากโทกิโทกิ City นะครับผมบอกเลยว่าเมืองเนี่ยมีการพัฒนาให้ใหญ่ขึ้นมากๆเลยนะครับก็คือตัวเมืองอันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนฝึกของเรานะครับซึ่งโรงเรียนนี้เนี่ย ในมิติของโลกเนี่ยก็คือโกฮังได้เรียนในโรงเรียนที่นี่นะครับแต่เป็นโรงเรียนธรรมดาแต่ว่าที่นี่จะเป็นโรงเรียนในการฝึกต่อสู้นั่นเองนะครับผมของชาว Time Patroller ทั้งหลายก็คือผู้ที่คอยแก้ไขประวัติศาสตร์ที่โดนดัดแปลงนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าเมืองใหญ่และสวยมากๆเลยนะครับผมทุกคนจังหวะนี้ก็คือตัวของผมบินมาแล้วก็มาลงที่เมืองนะครับก็จะมีคนที่เป็นนักสู้ทั้งหลายของแต่ละ ดาวแต่ละดวงนะทุกคนโอ้โหลิ้นพันจนได้เมื่อกี้แล้วเราก็เดินมาทักทายเพื่อนแต่ละคนนะครับแล้วก็ข้างหน้าคือใครนะทุกคน และนี่ก็คือ Supreme Kai of Time นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นผู้หญิงคนนี้นะทุกคนเขาจะเป็นคนคอยแนะนำพวกเราในภารกิจต่างๆนะครับตั้งแต่ภาคหนึ่งของ Xenoverse เลยนะครับผมแต่ว่าอันนี้จะเป็นคนละเนื้อเรื่องและเนื้อหาต่อจากนั้นนั่นเองนะครับผมทุกคนจังหวะนี้ก็คือผมก็จะอยู่ตรงนี้ในเมืองนี้ชิวๆนะครับแล้วก็รอได้รับภารกิจและนี่ก็คือจะมีการแนะนำทางต่างๆของเกมนะครับตอนนี้เขาก็บอกว่ายินดีต้อนรับนะแล้วผมก็เดินเข้ามาแล้วเขาก็บอกว่ามีข่าวให้นายนะก็คือนายได้รับคัดเลือกให้เป็นคนที่จะเป็นคนทำภารกิจต่อไปของเรายินดีด้วยนะเซนเซและเขาก็บอกว่า Supreme Kai of Time เนี่ยก็คือฉันเองนะฉันจะเป็นคนคอยแนะนำภารกิจต่างๆให้นายและคอยแนะนำนายโอเคเลยครับผมและเขาก็บอกว่าฉันเนี่ยคือได้รับข่าวมาว่าประวัติศาสตร์มีการดัดแปลงและแก้ไขอีกแล้วนายต้องเป็นคนที่คอยช่วยเหลือทุกคนและผมก็โอเคครับแล้วก็ทุกคนครับระหว่างนี้ถ้าเกิดว่ามีส่วนไหนที่ผมแปลผิดไปหรืออะไรยังไงเนี่ยเราก็ขออภัยกันด้วยนะครับเพราะผมแปลให้เน้นเข้าใจนะครับเราจะไม่แปลทุกรายละเอียดนะครับไม่งั้นมันจะยาวและยืดเกินไปนะทุกคนตอนนี้คือมีการพูดคุยแบบว่ามอบหมายภารกิจให้นิดหน่อยประมาณนี้นะครับซึ่งมันไม่ได้มีอะไรเยอะมากนะทุกคนตอนนี้ก็ มีการอธิบายปุ่มนะครับ ซึ่งผมเนี่ยเก่งอยู่แล้วนะครับ เราก็เห็นปุ่มประมาณนี้โอเค ทุกคนเขาก็แนะนำว่าให้เราไปไหนบ้างอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมทุกคนจังหวะนี้ก็โอเคเลยแล้วเขาให้เราเปิด map ดูนะครับ map หรอทุกคนอันนี้ใช่ไหมอ๋อมันต้องกดค้างนะทุกคนแป๊บหนึ่งโอเคโอเค ผมพอจะเข้าใจแล้วนะทุกคนก็คือให้เรากด map เราก็ดูภารกิจต่างๆของเรานะครับ ว่าจะเป็นยังไงแล้วก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับคลิปนี้เอาเป็นว่าในคลิปต่อจากนี้เนี่ยเราจะเริ่มลุยภารกิจแล้วก็เล่นกันยาวๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็อย่าลืมกดติดตามและรอรับชมคลิปต่อไปกันได้นะครับ ผมจะพยายามลงให้ไวที่สุดนะทุกคนเราก็อย่าลืมติดตามให้กันด้วยนะครับ เอาละไปละ